สวัสดีครับพี่น้องชาวพระรักษา วันนี้ผมรู้สึกดีใจครับที่มีโอกาสได้ มาพูดต่อหน้าพวกเรา ผมเทพพิทักษ์จันทร์สุเทพครับ การศึกษา ขั้นสูงสุดปริญญาโทบริหารธุรกิจ กีฬาและการบันเทิง ปริญญาตรีนั้นได้ทางพละศึกษามา ก็มีประสบการณ์ผ่านการเล่นกีฬามายาวนาน กว่า ห้าสิบ ปีนะครับ จนกระทั่งมีเครดิตเป็นอดีตนักบอลทีมชาติไทย ผ่านการเป็นครูพละศึกษา ผ่านการเดินทางไปเป็นครูสอนฟุตบอลในต่างประเทศในสหรัฐอเมริกา ผ่านการทำงานด้านสื่อมวลชนมา จนปัจจุบันนี้ผมเป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลอาวุโสไทย วัยขณะนี้อย่าดูหน้า ถ้าจะบอกว่า หกสิบเจ็ด ปีแล้วครับ หกสิบเจ็ด ปีที่ผ่านชีวิตมาอย่าง ยาวนานพอสมควร ได้ผ่านประสบการณ์มามากมาย ว่ามีเพียงสองสิ่งเท่านั้น ที่จะช่วยทำให้โลกนี้อยู่กันได้อย่างมีความสุข ทั่วหน้า สิ่งแรกก็คือเรื่องของศาสนา ศาสนาจะทำให้ผู้คนนั้นมีจิตใจที่สะอาดบริสุทธิ์ แล้วก็มีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แต่ศาสนามีจุดอ่อนอยู่นิดเดียว ก็คือว่า ถ้าคุณเรียนรู้เรื่องศาสนาผ่านทางหนังสือ คุณจะไม่สามารถซึมซับ ถ้าเป็นศาสนาพุทธก็คือไม่สามารถจะซึมซับรสพระธรรมได้ คุณจะต้อง บวช คุณจะต้องนุ่งขาวห่มขาว ไปบำเพ็ญตน ไป นั่งวิปัสสนากรรมฐานต่างๆ ถึงจะบรรลุในสิ่งต่างๆเหล่านี้ คนที่เรียนรู้ ศาสนาเพียงแค่ผิวเผิน ไม่สามารถจะโน้มน้าวจิตใจให้เขา เป็นคนดีได้ สิ่งที่สองครับ คือสิ่งสำคัญที่ผมอยากจะฝากพี่น้องในห้องนี้เอาไว้เลย นั่นก็คือกิจกรรมกีฬา ผมมองว่ากิจกรรมกีฬาเนี่ยแหละครับ ที่จะเป็นตัวทำให้โลกนี้อยู่กันได้อย่างมีความสุข กีฬานี่แหละครับ ที่จะทำให้คนมีศีลธรรม มีจริยธรรม มีคุณธรรม มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ถ้าเราปลูกฝังให้เขาเล่นกีฬากันตั้งแต่เล็กๆ เขาจะได้เรียนรู้เรื่องของกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย โดยที่ซึมซับไปไม่ต้องไปเข้าโบสถ์ไม่ต้องไปเข้าถ้ำฝึกฝึกปรือเหมือนทางศาสนา เราฝึกกันตั้งแต่โรงเรียน ฝึกให้เขาเรียนรู้ที่จะมีน้ำใจในกีฬา ผมนี่ยอมรับเลยนะครับว่า ตอนเด็กๆฟังเพลงกราวกีฬาก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมากมาย แต่ยิ่งโตขึ้นโตขึ้น เพลงกราวกีฬาของครูเทพนั้น บอกอะไรหลายอย่างเหลือเกิน โดยเฉพาะท่อนที่ว่า ทำคนให้เป็นคน ยังจำได้ไหมครับ เพลงกราวกีฬาที่เราเปิดกันตามกีฬาสี